สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับ ไอ้ตู้เซียมซียักษ์ครับผมการใช้งานนะครับหยอดได้ทั้งเหรียญและแบงค์ครับนะครับ ผมหยอดเงินครับหยอดได้ทั้งเหรียญและแบงค์นะครับเงินทำบุญไปก่อนครับ
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
เชิญเสี่ยงเซียมซี
เมื่อเราหยอดเงินฟังเสียงให้พรจบนะครับเราก็มาดึงเอาครับ เซียมซีครับเราจะเอาไม้ไหนก็ได้นะครับในการเสี่ยงทายเซียมซีครับ ดึงขึ้นมาครับ มาหมายเลข18ครับ แล้วก็เก็บไว้ที่เดิมหมายเลข18แล้วก็มาดูคำทำนาย18อยู่ไหนอยู่นี่ครับนี่ ครับ แล้วก็ หยิบมาอ่านครับ นะครับใบคำทำนายหมายเลขที่18นะครับ หรือว่าถ่ายรูปหรือว่าเอาใบเซียมซีกลับได้เลยครับ เซียมซี18ครับผม ท่านใดสนใจนะครับ 082 850 00097 นะครับ 082 850 0097 เนี่ยเบอร์โทรนี้เลยครับ รับสั่งทำนะครับ 082 850 0097 ครับเบอร์โทรนี้ครับ ตู้เซียมซียักษ์ครับ ขอบคุณครับ